สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ E Gossip กับผมอิกทิศวัฒน์รายการที่อัปเดตเรื่องราวสาระและบันเทิงแบบส่งตรงถึงจอคุณครับ คุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับ ศิลปะและวัฒนธรรมของเรานะครับเป็นสิ่งที่ยืนยาวมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นเอกลักษณ์อย่างมากกันเลยทีเดียวครับ และครั้งนี้ครับคุณผู้ชมมีการจัดนิทรรศการโครงการดีๆ ศิลปะไทยจากรุ่นสู่รุ่น จะเป็นอย่างไรรายการ E Gossip มีภาพบรรยากาศดีๆมาฝากกันด้วยครับ
ถือเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อแสดงผลงานศิลปะไทยให้คนทั่วไปรวมถึงนักศึกษาที่ศึกษาภาควิชาศิลปะได้เห็นถึงเอกลักษณ์ความน่าสนใจรวมถึงการเข้าใจความหมายของงานศิลปะไทยมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับนิทรรศการศิลปะไทยจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ สามสิบหก ปีแห่งการเรียนรู้สู่การสร้างสรรค์พัฒนาศิลปะไทยที่ภาควิชาศิลปะไทยคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรได้จัดขึ้นโดยภายในนิทรรศการนั้นมีการจัดแสดงผลงานศิลปะทั้งจิตรกรรมและประติมากรรมของศิลปินระดับอาวุโส ศิลปินแห่งชาติ ศิลปินที่เป็นศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียง และศิลปินที่เป็นคณาจารย์ในภาควิชาศิลปะไทย ตั้งแต่รุ่นอาวุโสจนถึงปัจจุบันจำนวน สามสิบหก คน ซึ่งผลงานแต่ละชิ้นนั้นก็ล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตนของศิลปินแต่ละคนที่แสดงถึงพัฒนาการในการสร้างสรรค์งานศิลปะไทย ที่บางชิ้นก็ไม่ได้จำกัดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเพียงแค่ลายกนกหรือรูปวาดที่เกี่ยวกับเรื่องราวในวรรณคดีเท่านั้นค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ขอพักผ่อนมาเขียนเรื่องไทยๆโบราณแต่ใส่ความเป็นตัวตน เขียนหนุมานดมดอกมณฑาทิพย์แบบแต่ว่าสบายๆเขียนให้สวยๆเล่นๆผ่อนคลายไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยวนี้พี่เขียนอะไรซีเรียสอย่างน้องๆนุ่งๆก็ทำไม่ได้แล้วเพราะพี่เบื่อพี่ทำอะไรง่ายๆเรียบๆเพราะไม่สนใจอะไรสักอย่างแล้วไม่สนใจคนแม่งจะซื้อหรือไม่ซื้อเพราะกูรวยอยู่แล้วกูไม่สนใจด้วยโชว์ว่ารูปกูดีรูปกูอะไรกูผ่านขั้นนั้นไปหมดแล้วดังนั้นไม่ต้องอวดแล้วมันเป็นความสบายใจแล้ว
สำหรับนิทรรศการศิลปะไทยจากรุ่นสู่รุ่นนี้ก็จะจัดแสดงที่หอศิลป์ พี เอส จี Art Gallery คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าชมได้ฟรีโดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
เรียกว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ ศิลปะไทยจากรุ่นสู่รุ่น แฟนๆ รายการ E-Gossip ก็สามารถรับชมได้ที่หอศิลปะ มหาวิทยาลัยศิลปากร ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน อย่างแน่นอนครับ ช่วงหน้าดีกว่าครับ รายการ E-Gossip ของเราจะพูดถึงเรื่องราวแซ่บๆฮอตๆของวงการบันเทิงเรื่องไหน และสาระน่ารู้เรื่องอะไรต้องคอยติดตามชมกันต่อครับสำหรับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วกลับพบกันใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีครับ